สวัสดีค่ะ พี่ปาสุปะลา ทัมมานะคะ อันนี้เป็นไหมทองเนาะ ไหมทอง แล้วก็ไซส์ประมาณ 15-16 เนาะ ไซส์ 15-16 ทีนี้ไหมทองเส้นเนี้ย รุ่นเนี้ยจะขายเส้นละ 4,500 นะ อันนี้ใช้ไหมทอง 2 เส้น 2 เส้น 4,500 4,500 คูณ 2 เท่ากับ 9,000 ใช่ไหม 9,000 9,000 อันนี้ไม่รวมจี้นะ จี้ชิ้นนี้ลูกค้ารับไปแล้วนะคะ 9,000 นะคะ ตะขอนี้ชุบเบ็ดเสร็จชุบ 5 ตะขอนี้ 1,000 บาทนะคะ 9,000 1,000 เป็น 10,000 นะคะ ลูกค้า 10,000 ละ 10,000 แล้วลูกค้านับเม็ดนี้ดู เม็ดนี้ประมาณเม็ดละประมาณ 20-30 บาทนะ 20 ถึง เอาตีไป 1,000 นะ เพราะอย่า 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 28 คูณ 30 เพราะว่าเป็นงานไม่แน่ใจชุบ 5 หรือชุบ 10 พี่ปาไม่แน่ใจ ประมาณ 30 บาทอะเม็ดละ 30 บาท 30 บาทคูณ 30 บาท คูณ 28 ตก 840 ตะขอบวก 1,000 นะคะ แล้วก็บวกค่าหินไป 9,000 18,000 เอ้ย <laughs> 10,840 บาทนะลูกค้า 10,800 10,840 พี่ปาไม่ขายนะ เส้นนี้พี่ปาขาย 8,500 นะ ขาย 8,500 พอนะคะ มีเส้นเดียวนะ เส้นอื่นก็ไม่ คือเล็กอะถ้าเส้นอื่นนี่ก็จะเล็ก ถ้าร้อยเส้นอื่นก็คือจะเล็กกว่านี้ ถ้าร้อยเส้นอื่นเส้นนี้สวยสุดแล้วลูกค้า นะคะ ก็จะเป็นไหมทองนะคะ คั่นด้วยทอง ทองเม็ดเนี้ยพี่ปาจะไปได้ว่าชุบ 5 หรือชุบ 10 นะ จำไม่ได้จัง แต่จี้ชิ้นนี้ลูกค้ารับไปแล้วนะคะ 3,500 นะคะ ชิ้นนี้ลูกค้ารับไปแล้ว ทีนี้อันนี้ก็เป็นไหมทองเนาะ พี่ปาเพิ่งร้อยเสร็จนะ พี่ปาเพิ่งร้อยเสร็จ อันนี้เป็นไหมทองนะคะ อันนี้ใช้ 2 เส้นนะลูกค้า 2 เส้นข้อมือเนาะ แล้วก็คั่นอย่างเงี้ย อันนี้ให้ 8,500 นะคะ 8,500 นะคะ ใครมีข้อมือแล้วต่างหูแล้วขาดสร้อยก็ยินดีรับใช้นะคะ ยินดีรับใช้ เพราะว่าขายข้อมือเดี๋ยวนี้มันขายยากใช่ไหม <laughs> พี่ปาก็จัดแจงเผื่อมีท่านใจดีนะคะ อุดหนุนพี่ปานะ ท่านใจดีที่มาอุดหนุนพี่ปา นี่พี่ปาลดแล้ว ลดไปเท่าไหร่นะ ลบ 8,500 ลดไปประมาณ 2,300 นะลูกค้า ถือว่าเยอะนะ 2,300 ลดไป 2,300 จริง แล้วพี่ปาไม่ได้โกหกว่างานชุบทองร้อยหนา5ไมล์แต่แค่ตะขอเนี่ย <laughs> ตะขอนี่ 1,000 นะ แค่ตะขอนะแล้วลูกค้า แค่ตะขอนะ เม็ดอย่างเงี้ย เม็ดละ 30 บาทนะลูกค้า เพราะพี่ปาเป็นงานที่เอามาไม่ชุบ5ก็ชุบ10แบบพี่ปาจำไม่ได้ แต่อย่างเก่งก็ชุบ5นะ แล้วงานของพี่ปาจะเน้นเรื่องการใช้งานอ่ะ เน้นเรื่องการใช้งานนะ เน้นเรื่องการใช้งานว่า เน้นเรื่องการใช้งานว่า อย่างงานชุบ5เนี่ยก็จะทนนะ อย่างจี้ชิ้นนี้ 3,500 เป็นจี้กลับเนี่ย อันนี้ก็เป็นไหมทองนะ ไหมทองแบบเป็นแก้วโป่งอ่ะ โป่งๆ เพราะเป็นกาบเงินกาบทองอยู่ในชิ้นเดียวกันนะคะ นี่เป็นไหมทองนะคะ มีเส้นเดียวตอนนี้นะคะ เพราะพี่ปาต้องสั่งเม็ดอย่างเงี้ยเพิ่มอีกอะถ้าเจ้าจะทำเส้นใหม่นะคะ ต้องสั่งเม็ดเพิ่ม แล้วราคาเส้นอื่นจะถูกกว่านี้ไง จะถูกกว่านี้ เส้นจะถูกกว่านี้ แล้วตะขอนี้ก็หมดนะลูกค้า หมด ต้องไปหาของมุกอะถ้าจะทำอะเนาะมาใส่ อันนี้ ก็พยายามเคลียร์ไหมทองเพราะข้อมือลูกค้ามีกันเยอะแล้วใช่ไหมลูกค้าก็ขาดคอ ลูกค้าซื้อข้อมือไปก็ 8-9 พันแล้วนี่สร้อยคอนะ ได้ทั้งเส้นนะ 15 16สวยนะคะ ลูกค้าสวยสวย นะคะ สวยมาก อลังการงานสร้างค่ะ สวยมากนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ